สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับ HappyMeebaan นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูนี่เลยครับ การติดตั้งแปหลังคาก่อนที่เราจะยิงหลังคาเมทัลชีทระบบคลิกล็อกนะครับ มามาดูว่า Happy Warehouse เรามีเทคนิคการทำอย่างไรนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานกับเรานะโทรมาได้เลยหรือ Happy Meebaan ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ถ้าไม่ได้ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ ไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนมาดูแปหลังคาโอเมก้านะครับ ซึ่งเป็นแปที่ใช้สำหรับวางเพื่อยิงหลังคาเมทัลชีทของ Happy Warehouse ของเรานะครับ แปหลังคาเนี่ยเราจะเว้นระยะอยู่ที่ แอท หนึ่ง เมตรนะครับ คือทุกๆหนึ่งเมตรเนี่ยมีหนึ่งเส้น ระยะเสาห่างกันอยู่ที่ไม่เกินหกเมตรนะครับมาดูของจริงกันดีกว่านะครับ อันนี้คือแปโอเมก้าที่เรารีดมาจากโรงงานนะหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร นี่นะครับ ผมมาวัดขนาดให้ดูนะ ความสูงของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับนี่ครับเวลาเรายิงเข้ากับตัวโครงทัดเนี่ยมันจะสูงขึ้นมา สิบ เซน ตัวปีกของมันนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบสาม เซนติเมตรนะครับนี่นะครับ ส่วนตัวปีกที่ไว้ยิงกับโครงทัดหรือเสาไวแฟงโครงสร้างไวแฟงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม เซนติเมตรนะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนที่ไว้ยิงคลิกล็อกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตรครับ อันนี้เอาไว้ตัวยิงตัวคลิกล็อกเลย ทั้งหมดนี้เรารีดความยาวที่ได้ระยะที่ถูกต้องมาแล้วจากโรงงานนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเสีย เวลาในการตัดแล้วก็ไม่เสียวัสดุนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ เห็นไหมครับว่าแปโอเมก้าหลังคาเนี่ยจะอยู่ทุกๆระยะหนึ่งเมตรนะครับ เสาช่วงเสาเราเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่ไม่เกินหกเมตร ตรงนี้นะครับ แปเราจะตัดมาพอดีกับตัว ที่เราวางอยู่บนระหว่างโครงทัดเลยนะครับ นี่ครับ ห่างกันหนึ่งเมตร ตรงนี้จะสามารถวางตัวหลังคาเมทัลชีท ได้สบายๆเลยนะครับ ระยะยุบของตัวแปรอยู่ในมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ ส่วนการซ้อนอ่ะนี่ครับตรงนี้ครับ เราจะต้องถ้ากรณีเป็นโครงทัดเหล็กกล่องเนี่ยเราจะซ้อนให้มัน ชนอมกันนะครับอมกันนิดนึงแล้วก็ยิงนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับการซ้อนตรงนี้ เป็นยังไงบ้างครับผมเทคนิคในการทำแปเนี่ยแปหลังคาของเรานะ นะใครสนใจที่จะสั่งซื้อแปกับเราก็ได้นะครับหรือใครสนใจที่จะเอาไปติดตั้งเลยนะก็โทรมาที่ผมเลยครับหรือแฮปปี้บ้านศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สองถ้ามีไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้ผมแปะนะครับแอด HappyMeebaan ชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ